เมื่อเจ้ามามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา ชีวิตยามมรณังนั้นว่างเปล่า อะไรเรามีให้เห็นเป็นคุณค่า ทั้งลูกหลานสามีภริยา อีกทรัพย์สินเงินตราฐานันดร จะขนไปไม่ได้แน่แม้สักอย่าง สิ่งเคยสร้างสรรไว้ในการก่อน ไร้ประโยชน์หมดสวย ครามวยมอนต้องจากจรล่อนจ้อนเหมือนตอนมา มางานศพพบสิ่งให้ยิ่งคิด ทุกชีวิตย่อมเป็น เช่นนี้หนอ